เฮ้ยเขามีการเต้นรำกันด้วยนะคะ แล้วเขาก็จูบกันด้วย เขาก็จูบกัน โอ้โห เต้นไปด้วยแล้วก็จูบกันด้วย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกเหมือนเดิมนะ และวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะ มันชื่อว่า map เต้นรำ Prom Island โรงเรียนมัธยมปลายนะโอ้โห วันนี้เราจะลองเข้ามาใช้ชีวิตเป็นนักเรียนนะมัธยมปลายกันหรือว่ามปลาย น้องๆบางคนเนี่ยอาจยังเพิ่งอยู่ประถมนะคะหรือว่ามัธยมต้น แต่ในครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปมัธยมปลายกันนะคะซึ่งประเพณีของต่างประเทศเนี่ยมัธยมปลายเนี่ยก่อนจะจบภาคเรียนนะคะเขาจะมีการเต้นรำงานพรอมนั่นเองนะคะงานพรอมคืออะไรงานพรอมคืองานปาร์ตี้นะคะก่อนจบภาคการศึกษานั่นเองอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะคะไปเล่นกันเลยดีกว่ากับเต้นรำงานพรอมที่โรงเรียนมัธยมปลายนั่นเองค่ะเทรนตอนนี้เรามาอยู่ใน map แล้วนะคะโอ้โห map ก็โอ้ใหญ่อยู่นะโอเคอยู่นะทุกคนก็ไม่ทราบว่ามีใครเคยเล่นหรือยังนะคะแต่ว่าพี่นิวเนี่ยเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนี่อย่างคนนี้แปะไปแล้ว <laughs> ก็จะบอกเลยนะว่าคนนี้เนี่ยเขาแต่งตัวไปงานพรอมนะคะและนี่เดี๋ยวเรามาดูที่พักก่อนดีกว่านี่คือที่พักเรานะทุกคนสามารถเลือกห้องได้ไหมมาเจออีกแล้วนะนี่แต่งสวยทีเดียวนะคะพร้อมที่จะไปงานพรอมจะบอกว่าอันนี้คือห้องเพื่อนเรานะคะไม่ใช่ห้องเราซึ่งห้องไหนว่างบ้างดูแล้วไม่น่ามีเดี๋ยวนะมีอีกชั้นปะเนี่ยอ้าวหมดแล้วนะคะอ้าวเดี๋ยวจะบอกว่าห้องพักนี่ได้ถูกจองไปหมดแล้วนะนี่ไงเข้าไปด้วยไงแล้วไก่เข้าไปนะคะนี่คือห้องเพื่อนเราคือคนนี้นั่นเองนะก็จะมีห้องนอนอะไรแบบนี้และนี่คือห้องน้ำโอ้โหจะบอกว่าห้องใหญ่อยู่นะคะเนี่ยสามารถนอนได้จริงด้วยนะคะเย่เย่หลังจากที่เราไปสังสรรค์ปาร์ตี้เสร็จแล้วเราง่วงแล้วก็กลับมานอนที่นี่ได้อ้าวเฮ้ยจะบอกว่าเราออกไปจากห้องนี้ไม่ได้นะคะเธอเปิดห้องให้เราหน่อยดิเธอเปิดห้องให้เราหน่อยได้ไหมเนี่ย What that <laughs> เปิดห้องให้เราหน่อยเราออกไปไม่ได้เฮ้ยต้องเป็นเจ้าของห้องเท่านั้นนะที่จะเปิดห้องได้ซึ่งเราไม่ใช่เจ้าของห้องเราก็เปิดไม่ได้ What that เปิดได้แล้วนะซึ่งเราต้องไปหาที่แต่งตัวก่อนนะแต่งตรงไหนเนี่ย ตรงนี้คือสถานที่จัดงานพรอมนะต้องเดินเข้าไปในนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปแต่งตัวก่อนดีกว่านี่เลยตรงนี้คือที่แต่งตัวนะคะโอ้ สุดยอดโอ้โหชุดเพียบเลยอะมีทั้งชุดผู้ชายนะคะแล้วก็นี่เลยชุดผู้หญิงจะสังเกตว่าชุดผู้หญิงนี่เพียบเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกชุดกันเลยดีกว่าชุดสวยๆเพียบเลยนะคะเลือกไม่ถูกทีเดียวเฮ้ย ชุดนี้ดูดีนะลองดูไหม โอ้โหดูดิเซ็กซี่นะนี่เห็นเซ็กซี่เลยเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะว่าเราจะเอาชุดอะไรอย่างนี้เข้ามาในนี้เราก็สามารถเลือกได้ไหมมาดูกันนะเฮ้ยอันนี้ก็สวยทุกคนสีน้ำเงินว้า หรือจะสีม่วงดี สีม่วงก็สวยโอ้โหสวยหมดเลยแต่เห็นว่าบางคนเนี่ยมีกระโปรงด้วยนะคะนี่ค่ะไม่รู้ว่าเขาไปเอากระโปรงมาจากไหนนะกระโปรงอ๋อนี่ไงกระโปรงโอ้โหกระโปรงเพียบเลยสมมุติว่าพี่นิวเนี่ยใส่เสื้อสีม่วงใช่ไหมเราก็ต้องไปเอากระโปรงสีม่วงนะจะได้แมทกันนี่ค่ะ อุ้ยเอ้า ทำไมกลายเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นเซตมันนะคะอ๋อนี่เป็นชุดเซตกระโปรงเลยโหแจมโบะโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะคะลองไปเลือกกระโปรงอันอื่นดีกว่าถ้าเกิดเรานะคะไม่เลือกสีกระโปรงเป็นหลักเนี่ยเราก็เลือกทรงผมเป็นหลักก็ได้นะอย่างนี้ก็ ทรงผมสวยนะคะแต่ว่าผมเนี่ยปิดตาไปหน่อยนะทุกคน <laughs> ผมปิดตาทีเดียวแต่ว่าทรงนี้น่ารักอะ่ะเราก็ยังไม่ได้ทรงผมหรือว่าชุดกระโปรงที่ถูกใจทุกที สีขาวดู สีขาวอุ้ยอันนี้ทรงผมดูดีนะเป็นกระโปรงสีขาวอะเอาสีขาวก็สีขาวทุกคนแล้วก็มันจะมีหน้าตาให้เราเปลี่ยนนะคะแต่ว่าหลังจากที่มองดูหน้าตาแล้วเนี่ย ควรจะเปลี่ยนดีไหมคะคือทุกคนมันควรเปลี่ยนไหมอะถ้าเกิดเราเปลี่ยนเนี่ยมันจะดูน่ากลัวไปหรือเปล่า <laughs> มันดูน่ากลัวไปเนี่ยแต่ก็ควรเปลี่ยนนะอะเอาหน้านี้ก็แล้วกันหน้าไหนดี มดแดดอะหน้านี้เป็นไง เฮ้ยสวยอยู่นะโอ้โหว่าไปนะทุกคนมีแบบว่าเป็นกระรูปหัวใจด้วย <laughs> เรียกว่ากระส่วนด้านนี้นะเป็นสร้อยคอแต่ว่าเราต้องใช้ Robux ในการเพิ่มเงินเข้าไปนะคะมันก็จะมีสร้อยคอเครื่องประดับอะไรแบบนี้นะทุกคนนี่ค่ะแต่ว่ามันต้องใช้Robux ในการซื้อเพิ่มนะด้านนี้ก็มีหน้าตาให้เราเปลี่ยนนะคะเฮ้ยหน้านี้ก็ดีลองดูปุ๊บหน้านี้เหมือนหน้าตกใจอ่ะอ้าอาปากอะไรอ้าอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยหน้านี้น่ากลัวทุกคนดูดิ What that โอ้โหน่ากลัวมากอ่ะไม่ควรอันนี้ไม่ควรนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาด้านนี้กันนะคะปุ๊บโอ้ยนี่ดูดีโอ้โหอันนี้ดูดีสุดแล้วนะตั้งแต่เลือกมานะคะเอาวันนี้ละกันนะถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูตกใจไปหน่อยตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนเสื้อเป็นสีน้ำเงินดูนะคะ น้ำเงินขาวงั้นเหรออันนี้อะไรม่วงขาวไหมม่วงขาว สีพาสเทลเฮ้ยอันนี้สวยทุกคนออกแนวสีม่วงพาสเทลนะคะแล้วก็นี่เลยเป็นกระโปรงสีขาวอันนี้ว่าไปก็สวยนะทุกคนตอนนี้เลือกไม่ถูกแล้วนะคะว่าจะเอาชุดไหนดีหลังจากที่ดูแล้วไม่มีเครื่องประดับอะไรที่เราสามารถเลือกได้ฟรีเลยนะทุกคน What that อ่ะเราคงแต่งได้ประมาณเท่านี้นะเพื่อที่เราจะไป งานพรอมกันนั่นเองนี่เลยมันจะมีท่าเต้นด้วยนะคะท่าเต้นแบบนี้ ใช้สำหรับแบบว่าเต้นในงานพรอมอะไรแบบนี้นะทุกคนเฮ้ยดูดีนะ What that <laughs> เต้นแบบนี้นะอันนี้ท่าอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งท่าใส่หัวก็มา <laughs> ท่าใส่หัวนะทุกคนนะโอเคนี่เลยเราก็เดินข้ามมางานพรอมแบบนี้นะคะแต่งตัวสวยแล้วแต่ประเด็นคืองานพรอมนะคะเราจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนมาควงคู่เราเป็นผู้ชายนะแต่ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเจอแต่ผู้หญิงด้วยกันเพราะฉะนั้นชายเดี่ยวแล้วกันนะทุกคนนะไป และนี่คือโรงเรียนนะคะอย่างที่บอกว่างานพรอมเนี่ยมันจะต้องจัดในโรงเรียนใช่ไหมอ่ะเราเข้าประตูไปเลยโอ้โห มีแต่คนแต่งตัวสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะอย่างคนนี้ก็กำลังเซลฟี่อยู่นะคะเซลฟี่ด้วยดิโอ้เดี๋ยวนะหน้าตาเธอผู้นี้ What that <laughs> แล้วตรงนี้นะคะ What that What that คืออะไรโอ้เป็นเวทีนี่เป็นเวทีประกวดนะคะก็อย่างถ้าเกิดใครแบบว่าถูกประกาศชื่อว่าเป็นราชินีหรือว่าราชาแห่งงานพรอมก็จะถูกมายืนบนเวทีนี้นะเท่าที่พี่นิวรู้นะคะสายสะพายให้เราด้วยนะคะนี่แล้วก็นี่เลยอะไรเนี่ยมงกุฎนะคะมันจะมีสายสะพาย prom king คือผู้ชายนะคะแล้วก็อันนี้ prom queen นะคะเราต้องเอา prom queen นั่นเองนะทุกคนนะเห็นไหมมงกุฎเอายังไงก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยอ๋อนี่ไงได้แล้วเอาเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยค่ะมงกุฎเราซ้อนกันแล้วนะคะมีทั้งมงกุฎผู้ชายแล้วก็มงกุฎผู้หญิงอยู่บนหัวเราตอนนี้นะพี่นิวก็เอามงกุฎผู้ชายออกไปแล้วตอนนี้เราก็มาสวมแต่มงกุฎผู้หญิงนะงั้นเดี๋ยวเรามาเต้นกันดีกว่านะทุกคนโอ้โหชอบหน้าคนนี้มากเลยนะคะแม่หน้าอย่างกับแองเจลิน่าโจลี่นะคะพูดดูปากเธอนะนี่เลยเพิ่งเห็นว่ามีผู้ชายเข้ามาในงานพรอมนะคะเหมาะกับว่าจะควงแข่งกับเราดูดิเสื้อสีขาวเหมาะกับเรามากเพราะเราใส่กระโปรงสีขาวนี่เธอมาเป็นคู่ควงกันไหมในคืนนี้ คงไม่เอาอ่ะเพราะว่าฉันมีแฟนอยู่แล้วแล้วแฟนฉันก็อยู่บนเวทีนั่นไงบนเวทีงั้นเหรอโอ้โหบนเวทีมีตั้งหลายคนคนไหนแล้วเนี่ยงั้นเรามาหาคนนี้ก็ได้นะคนที่จะเป็นคู่ควงเราในงานพรอมจะบอกว่านี่ไม่ใช่ผู้เล่นนะนี่คือ NPC นะโอ้ดูท่าเต้นดีเจก็เป็น NPC นะโอ้ my god โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเต้นกันดีกว่านะคะก็มีหลายท่าเลยแล้วแต่ว่าเราจะเอาท่าไหนนะโอ้โห โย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 อย่างตรงนี้เนี่ยที่มาเต้นกันเนี่ยเป็น NPC หมดเลยนะคะก็จะมีเป็นคนบ้างนิดหน่อยเนี่ยค่ะแล้วก็มาเต้นกับเขานะคะท่าแดบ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  <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่นะโอ้โหดูสิแต่งหน้าสวยมากเลยคนนี้นะเหมาะที่จะมางานพรอมมากมายส่วนด้านนี้เป็นที่ถ่ายรูปอ๋อสามารถมาแชะรูปได้นะคะหยุดเต้นก่อนเนี่ยก็มาถ่ายรูปก่อนเข้างานก็ได้นะโอ้โหสวยมากมายดูฉากหลังดิฮะฉากหลังนี่คือแบบว่าสวยเลยนะนี่แล้วก็มีกล้องถ่ายเราแบบนี้นะแล้วก็แอคท่านิดนึงนะคะเนี่ยก็จะแอคท่าอะไรก็แอคไปนะเต้นเต้นก็ได้นะทุกคนเนี่ยเฮ้ยเขามีการเต้นรำกันด้วยนะคะแล้วเขาก็จูบกันด้วยเขาก็จูบกันโอ้โหเต้นไปด้วยแล้วก็จูบกันด้วยทำไมช่างโรแมนติกขนาดนี้โอ้ my god ทุกคนดู What that ทำไมเราไม่มีคู่แบบเขาบ้างเห็นไหมคะว่าถ้าเกิดใครมีคู่ควงมาเนี่ยเขาจะได้เต้นรำกันแล้วก็นี่เลยได้จูบกันด้วยนะคะดูเราจะแยกเขาสองคนออกจากกันยังไงดูสิคะอิจฉาชะมัดเลย ไม่สามารถแยกเขาสองคนออกจากกันได้นะคะ ก็ละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ย เข้ามางานพรอมนะคะในปีการศึกษาของมัธยมปลายนั่นเองนะคือแบบว่าจะจบการศึกษาแล้วไงก็เลยจะมีงานปาร์ตี้อะไรแบบนี้อ่ะถ้าเกิดใครชอบแบบแต่งตัวแล้วก็มาเต้นรำแบบนี้ก็แนะนำแบบนี้เลยนะคะเล่นเพลินๆสนุกๆนะทุกคนอ่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายนะจุ๊บๆหลังจากที่เราผิดหวังที่ไม่มีคู่ครองเพราะฉะนั้นเราจะมาแต่งตัวเป็นผู้ชายกันทรงนี้เดี๋ยวมันทรงอะไรเนี่ยเฮ้ยทรงหัวล้านเหรอเดี๋ยว <laughs> ทรงนี้ไม่เหมาะกับเรานะคะเอ้ยทรงนี้ค่อยยังดูดีหน่อยแหมเมื่อกี้ทรงหัวล้านต่อมามาเลือกหน้าตากันดีกว่านะเราจะแต่งตัวเป็นผู้ชายนะคะนี่เลยใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นแบบนี้ง้าหล่อซะไม่มีงั้นเดี๋ยวเราว้าไปงานพรอมเลยดีกว่าปุ๊บโอเคตอนนี้เราก็มาที่งานพรอมแล้วนะดูซิว่าจะมีผู้หญิงคนไหนมาสนใจเราบ้างนะเราก็ยืนหล่อๆเป็นเจ้าชายดีกว่านะคะยืนนิ่งก่อน บอสแดด ไม่มีใครมาสนใจเลยเฮ้ยแต่ว่ามีมาคนหนึ่งสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะอ๋อคือว่าผมชื่อจอร์จนะครับผมยังไม่มีแฟนเลยนะครับคืนนี้คุณสนใจมาเต้นรำกับผมไหมครับแน่นอนค่ะเดี๋ยวนะคนนี้เป็นของฉันฉันขอละกันตอนนี้รู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยมารุมแย่งเรานะคะแม่พอเราเป็นผู้ชายนี่เสน่ห์แรงเหลือเกินพอเป็นผู้หญิงนี่ไม่มีคู่ควงเลย